โอ้ย Sneeuw.
Natte sneeuw.
อ๋อนะ Sneeuw Ja, ja, ja. โอ้
Dit blijft niet liggen.
ย Ja, ดูมาดู sneeuw เนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ Bussum นะคะ โอ้ยตายแล้ว มี sneeuw ด้วย โอ้ไม่เยอะนะจ๊ะแป๊บเดียว ไม่เยอะนะคะ นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย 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 Weinig weinig weinig.
Dit blijft niet liggen.
Ja, ja. <laughs> Dank je wel. <laughs> ขอบคุณค่ะ Fijne dag.
Tot volgende week.
Tot donderdag volgende week. Ja, ja. <laughs> Met je kou. Dag. Groetje van jouw man, hè? Ja, alsjeblieft. <laughs> Ja, ลูกค้ามาลูกค้ากลับแล้วอุ้ยมี sneeuw นิดหน่อยนะจ๊ะไม่เยอะนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูหนาๆหน่อยอุ้ยตายแล้ว <laughs> หนาวหนาวนะคะ หนาว มีคนมานะคะ โอ้ยตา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 ยตกมาแล้วนะคะ ตกมาแล้วนะคะ โอ้ยหนาวดิฉันเข้าข้างในละ <laughs> ไม่ไหวไม่ได้ใส่เสื้อนะจ๊ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาวนะคะ เข้ามาในร้านก่อนนะจ๊ะอุ้ยหนาวนะคะ พี่น้องจ๋าหนาวหนาวหนาวค่ะหนาวหนาวค่ะนะ โอ้ยเข้ามาในร้านก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอสมหวังสมความปรารถนาเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บห้องกันนะจ๊ะ3 นาทียังวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะโอเคนะจ๊ะพี่น้องจ๋าดูความสวยงามในร้านนะจ๊ะขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยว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 นะคะ เปิดไฟหน่อยนะคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เปิดไฟหน่อยนะจ๊ะร้านสวยงามมากเลยนะคะนะคะ ดิฉันก็สวยนะคะ <laughs> ดิฉันก็สวยนะคะ โอ้ยตายแล้วนะคะนี่ไงลูกค้าเพิ่งกลับเห็นแก้วน้ำไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า <coughs> นะคะ ก็มานะคะดูนะคะ ความสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะค่อยดูไปนะจ๊ะ <laughs> อันไหนไม่งามก็อย่าดูเลยนะจ๊ะ <laughs> อันไหนงามค่อยดูนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ เตียงของเรามีทั้งหมด1 2 3 4 4เตียงนะคะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะนี่มี4เตียงนะจ๊ะความสวยงามนะคะ ไม่เคยปราณีใครนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บห้องนะคะนี่นะนี่ก็เตียงหนึ่งนะคะนี่เตียงหนึ่งนะจ๊ะห้องนู้นยังไม่ได้เก็บนะจ๊ะมาดูดอกไม้งามๆกันดีกว่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าดูดอกไม้หอมๆงามๆนะจ๊ะนี่นะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอสมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุ